โอเอ โอเอ น้องเพลงพิณสวัสดีครับผม ตื่นขึ้นตาปูดตาโปพี่น้องเอ้ย ไอ้ยังอีบ้าเอ้ย หนูเป็นหวัดค่ะ วันนี้น้องเพลงพิณของเราเป็นหวัด ตื่นเช้าขึ้นทองเบสก็สังเกตเบิ่งน้องเพลงพิณของเฮานะครับผม ได้ยินเสียงเสือขี้มูกจืดบาดหนึ่งว่าซั่น โอ้ย ก็เลยว่าสงสัยลูกเฮาตากฝนมั้งนี่พี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าสิพาน้องเพลงพิณของเฮาไปหาหมอเบิ่งก่อนนะ จักบาดเบิ่งก่อนนะ อันดับแรกย่าสวยก็เลยเอาหมวกมาให้น้องเพลงพิณ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม ฝนก็ตกรินๆ พุ้นเบิ่งเนี่ย น้องเพลงพิณของเฮาก็มัดจุก ก็มัดหัวอย่างบักดีพุ้นได๋ พุ้นเบิ่งแน่น้อง โอ้ย มันแม่นอาการคนเป็นไข้เป็นหวัดบ่เนาะ เพลงพิณได้คือดีดดองๆ แท้เนาะลูกสาวพ่อเอ้ย ตอนนี้แม่นุ่นของเฮาก็บ่ได้อาบน้ำนะครับผม ย่าสวยของเฮาก็บ่ได้อาบน้ำคือกันนะครับผม ปีนฮั้วออกมาอย่างดีพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ทองเบสก็ฟ้าวว่าซั่น น้ำก็บ่ได้อาบ พอน้ำพี่น้องเอ้ย ปั๊มนมก็ได้มาปั๊มมานำทางครับ เบิ่งแน่พุ้น โอ้ย ลำบากลำบนจริงๆ เลยนะครับ ไอ้ตัวเล็กของพ่อเนี่ย มื้อนี้ทั้งพ่อเบสทั้งแม่นุ่นของเฮานะครับผม ก็สิไปงานอยู่ขอนแก่นนะครับผม อำเภอบ้านแฮดนะครับผม ก่อนสิไปก็พาน้องเพลงพิณมาหาหมอก่อน นี่มาถึงคลินิกหมอแล้ว น้องเพลงพิณก็หยอกกับแม่นุ่นก็หยอกกันจุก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  มาฮอดบ่ไอจักแอะพี่น้องเอ้ย สรุปลูกข่อยเป็นหวัดหรือเป็นอิหยัง หรือตื่นเช้าขึ้นเพิ่นบ่ทันเสลดเพิ่นคาคอซื่อๆ บ่จัก พวกข่อยตื่นเต้นซะก่อน นี่เจ้าหมอว่า ไหนน้องเพลงพิณ หมอขอตรวจหน่อยจักบาทหนึ่ง โอ้ย จะมาใกล้หนูนี่หมอ หนูบ่ได้เป็นอิหยังซะหน่อยนี่ ตรวจเบิ่งก็ได้ นี่ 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 ตรวจเลย ตรวจเลย หนูบ่ได้เป็นอิหยังสักหน่อย หมอก็ว่ามีไข้อ่อนๆ นะครับผม แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็จะเป็นหวัดเป็นไอ เพราะว่าเราก็ตากฝนเป็นธรรมดานั่นแหละเนาะ เพลงพิณเนาะ ใช่แล้วอีพ่อ ใช่แล้ว นี่เสียงตะเว็นจ้าให้ลูกฟังพร้อมแม่นุ่นของเฮา เพราะว่าน้องเพลงพิณของเฮามักฟังเสียงตะเว็นจ้านะครับผม ฟังไปฟังมาหลับจ่อยลูกข่อย แล้วก็เดินทางมาถึงบ้านของเราแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้กำลังป้อนยากันจักหน่อยนะครับผม มัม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 ลูก มัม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  ย่าสวยกำลังป้อนยา งับเข้าไป แอะ ย่าสวยเอาหยังให้กินเนาะ คือจะแอะ มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บ ว่าซั่นนี่ ระหว่างน้องเพลงพิณกินยานั่น ทองเบสก็เลยมากินข้าวนะครับผม เพราะว่าวันนี้เราจะฟ้าวเดินทางไปงานบักไกลหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาสิเดินทางไปอำเภอขอนแก่น โอ้ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นพุ้นได๋นี่ ตอนนี้ก็อาบน้ำอาบท่าแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทองเบสก็แต่งตัว โอ้ย สหล่อเลยนะครับผม พร้อมที่จะเดินทางไปงานแล้วนะครับผม อันดับแรกทองเบสก็ต้องฮองท้องไปซะก่อนนะครับผม ด้วยสลัดทูน่านะครับ เบิ่มบาย ไปกินสลัดทูน่า มาฮอดบ้านงานเพิ่นแล้วครับทุกคน เบิ่งแหน่ ตอนนี้เพิ่นอ้อมสังกะสีไว้ ทองเบสก็ระหว่างรอแม่นุ่นนอนอยู่นั่นนะครับผม ก็เลยไปหาไฟฟงไฟฟ้ามาไว้ แพมแพมแพม นี่เสียบไฟฟ้าอยู่บนรถ แม่นุ่นของเฮาก็ซิ่วเกิน ทาเล็บเสยนะครับผม พุ้นเบิ่งแหน่ ทาเล็บจุกจิกจุกจิกจุกจิก ตอนนี้เป็นบรรยากาศฝนตกข้างนอกนะครับผม ทองเบสก็นอนเปิดแอร์ฉ่ำๆ ไว้ในรถนะครับผม นอนพักผ่อนนี่ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคน แล้วก็ตื่นมาพร้อมกับสายฝนนิดหน่อย ตอนนี้ลมมาแล้ว พุ้นเบิ่งแหน่ โอ้ย สิได้ลำง่ายบ่น้อทุกคนเอ้ย หลังจากบ่ได้ลำแบบดนนะครับผม ตอนนี้เฮาก็ขึ้นเวทีประมาณเที่ยงคืน ป๊าด เที่ยงคืนพี่น้อง ฝนจั่งว่าเซาว่าซั่น ป๊าด เบิ่งทางไปงานเฮาครับทุกคน แม่นุ่นของเฮาบอกว่าถ่ายรูปไปก่อนได้ไหม หลังจากถ่ายรูปได้แล้วไปเฮาเดินทาง เดี๋ยวทองเบสสิพาเดินทางไปเบิ่งทุกคน เนื่องจากชีวิตศิลปินของเฮานะครับผม หลังฮ้านมันจื้น ที่ละฝนตกมันจื้น ทองเบสก็เลยพาทีมงานแม่นุ่นของเฮานะครับผม ก็เลยมาจอดไกลๆ แหน่จักหน่อย หม่องมันบ่จื้น หม่องมันบ่เละนะครับผม เฮาก็ต้องสิย่างลัดไปหลังเวทีเอา โอ้ย เบิ่งนะครับทุกคน เอาย่างย่างแม่นุ่นย่าง ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก ลัดป่าลัดฮั้วลัดดงไปซะแล้ว แม่นุ่นก็ถือเกิบไป จั่งสิไปใส่ทางเวทีว่าซั่น นี่แท้ๆ แล้วก็จะโผล่มาทางเวทีแล้วนะครับทุกคน เบิ่งในตอนนี้เฮามาโผล่หลังเวทีครับ หม่องนี้จื้นจื้นเด้อพี่น้อง เฮาก็เลยตัดสินใจจอดรถอยู่ไกลๆ เอานะครับผม ก็ย่างมาพุ้นเบิ่ง มาฮอดหลังเวทีแล้ว ตอนนี้หมอลำผู้ชายเพิ่นขึ้นอยู่นะครับผม ต่อไปก็สิเป็นคิวแม่นุ่นของเฮานะครับผม ใส่กงใส่เกิบเรียบเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็สิไหว้คงไหว้ครูเด้อบาดนี้ เอาไหว้ครูก่อน ลำดับแรกก่อนสิขึ้นฮ้านลงฮ้านนะครับผม ปูสาดยังมีเหลี่ยมมีลายนะครับผม อันดับแรกก็สิไหว้อ้อยอครูไปสักก่อนนะครับผม แล้วแม่นุ่นของเฮาก็สิพร้อมขึ้นเวทีแล้ว ทุกคนก็ไปเบิ่งกันเลยนะครับผม พุ้นทองเบสก็จักถืออิหยังเนี่ยบุ
แฟนจ๋า หนูมาตามคำวอน หนูเลือกที่นา วอนแฟนอย่าได้ห่างหาย แสดงที่ไหน ขอให้แฟนหญิงแฟนชาย ที่รักหนูไม่ได้ อยู่ไกลเหลือไกล ให้ความเมตตา